ไหนเอาอะไรแกะให้แต่กินจริงเหรอหนังไก่
ใช่
สิบเก้าบาทอ่ะดูดิ
น่าจะอยากกินอันนี้มากกว่านี้
ไหน
เกี๊ยว
อยากกินเกี๊ยวเหรอ
No.
เกี๊ยวเหรอเอาอะไร ไหนเอาไหน ของทอดทั้งนั้นเลย
Aku di.
อืมเอาวันทูทีเอาหมดเลยเหรอ
อืม
อ่ะเอาไหนหยิบเอา
ไออีกิโล
ชิมดิกินได้เปล่า
ได้
กินได้กินได้
อืม
กากหมูเหรอ
อากู
โอ้ล้วงยาก
อื
เป็นไงได้ไหม
ม
กินกากหมูอ่ะ
อืม
อ๋อลองอ่ะหนังไก่อ่ะ นี่หนังไก่อ่ะ
ค่อยๆกินกัดค่อยๆกัดอืม
ค่อยๆกัดนะ โอเคไหม
อันนี้ไม่ดี
อืมคืนคืน อ่ะเธอไป มันดูเหมือนหืนๆป่ะ
อืมอันนี้อร่อย
ใช่ไหมพอแกะมามันได้กลิ่นหืนอ๋อชอบนี่ไว้กากหมูเว้ย
อากู
โอ้กากหมู พับถุงให้ลูกหน่อย โอ้โหของแท้ว่ะน่าจะชอบกากหมู อ้วนค่อยๆกิน
อืม
เดี๋ยวมีลองกากหมูดิเอาใส่ก่อนลองเกี๊ยวเอาเกี๊ยวไหมลูก
อันนี้
เกี๊ยวไหมโอ้เกี๊ยวเขาทำแบบชิ้นพอดีพอดีเดี๋ยวต้องมัดนะเดี๋ยวลมเข้า
อืม
ฮะ
เด็ก
ถึงว่านะเลือกกินนะเนี่ยผมกินไก่ปุ๊บวางอ่ะเอาเกี๊ยวไหมนี่เกี๊ยวเนี่ยอ่ะบ้าให้
อืม
เนี่ยเอา
อยากแกะเองอยาก
เดี๋ยว
เอาหยิบเองเอา
แกะเองหยิบเอง
เดี๋ยว
เอาเกี๊ยว อือคืออะไรเอาคืน
ไม่ชอบ
อืมอืม
เอาไหมล่ะ
อืม
มันก็เกี๊ยวเหมือนกันไหมเฮ้ยเรากัดเราไปใส่ถุงแบบนั้นไม่ได้เรากินแล้วเราต้องแยกเอาออกมาเราใส่อย่างนั้นไม่ได้ เป็นไงบ้างเมะกากหมูดี
อืมเกี๊ยวก็ดีนะ
เกี๊ยวเป็นไง
ดี
ดีโอเค
มันไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยหาอะไรมาลองได้ปะ
อยากเคี้ยวอยู่
เดี๋ยวหกบนที่นอน
อืม
นะสนุกสนานกันเนี่ยอ่ะ
เอา
ข้าวก็ไม่ได้นิ่มมากเนาะถือว่าโอเคเนาะใช่ป่ะตามราคา
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิเนาะมันก็เยอะอยู่อ่ะลูกชิ้นก็คือลูกชิ้นที่อยู่ในนนเนาะ
ไม่เหมือนกัน
ถือว่าลูกชิ้นโอเคไหม
โอเคอยู่นะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราป้าชิมกัน มาชิมกัน ใส่ผงใส่ผักเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ไปอุ่นมาหน่อยหนึ่งเข้าไมโครเวฟ แล้วก็ลูกชิ้นคุณโบเขาไม่เอาละ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน นี่เขามีผักมานะเราแบ่งใส่ไปแล้วก็เขาไม่มีน้ำจิ้มมาลูกชิ้นก็มีน้ำส้มพริกน้ำตาลแค่นี้ แบ่งข้าวใส่ถ้วยมา น้ำโหไม่กินละกินแต่อันนี้ เป็นอะไรอย่าเสียงดังแล้วก็เวลากินอ่ะลุกขึ้นมาอย่านอนกิน
จะเป็นงูอย่างไงถ้านอนกินแบบนี้
ช่วง กำลังงี่เง่าโทษทีเพราะรีวิวแล้วมีเสียงแบบก็จะได้รู้ว่าเป็นเสียงมาถ่ายให้ดูอ่ะมาลองชิมกันดูลองชิมกันดู ไปสลับกล้องหน้าเลยนะ สวัสดีครับมาเดี๋ยวมาชิมกัน ชิมเกี๊ยวก่อนเนี่ย อืม ก็ดีนะ ไม่เหม็นหืนกรอบดี หนังไก่หนังไก่เหลือแค่นี้แหละ ยังไม่ชิมอ่ะ หนังไก่